สวัสดีครับ ผมหมอยงนะครับ หมอยงเป็นหมอสูครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า เรื่องมดลูกโตค่ะ มีทางแก้ไขไหมคะ ก่อนอื่นต้องทราบคำจำกัดความของคำว่ามดลูกโตก่อนนะครับ มดลูกจะโตหรือไม่โตเนี่ยจะต้องไปตรวจอัลตราซาวด์ครับ ไปพบคุณหมอสูเพื่อ ตรวจอัลตราซาวด์นะครับ เช็คดูว่าขนาดมดลูกเนี่ยมันโตจริงไหมนะครับ แล้วก็ที่มันโตเนี่ยมันโตจากอะไร โตจากตัวมดลูกมันโตทั้งอันเลย ทั้งลูกเลย ทั้งมดลูก หรือโตจากการที่มีเนื้องอกปูดขึ้นมาหรือโตขึ้นมา เนื้องอกนี่ก็มีหลายแบบนะครับ อาจจะเป็นเนื้องอกที่ อยู่ในโพรงมดลูกนะครับ เป็นเนื้องอกที่ตัวเนื้อกล้ามเนื้อมดลูก หรือเป็นเนื้องอกที่ปูดออกมาที่ผิวมดลูกก็ได้ครับ สิ่งสำคัญที่เกี่ยวข้องกับมดลูกโตนะครับ ก็คืออาการร่วมที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับมดลูกครับ ที่พบส่วนใหญ่มักจะมีอาการของประจำเดือนที่อาจจะมามาก หรือว่ามานานผิดปกติ หรือบางคนมากระปิดกระปอยนะครับ อาการที่2ที่พบได้บ่อยๆสำหรับคนที่เป็นมดลูกโตก็คืออาการปวดท้องประจำเดือนครับ ปวดมากๆเวลาที่มีประจำเดือนมานะครับ อาการที่3นี่พบได้ไม่บ่อยครับ ก็อาจจะปวดเวลาที่ยุ่งกับแฟนนะครับ อันที่4ก็คืออาการร่วมเกี่ยวข้องกับมดลูกก็จะมีด้านหน้าของมดลูกคือกระเพาะปัสสาวะ อาจจะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ กระเพาะปัสสาวะบ่อย อั้นปัสสาวะไม่อยู่ หรือถ้าเกิดเป็นทางด้านหลังก็อาจจะเกี่ยวข้องกับส่วนของลำไส้ตรงหรือทวารหนัก อาจจะมีอาการท้องผูก อุจจาระแข็ง อุจจาระไม่ปกติได้นะครับ และสุดท้ายสาเหตุที่เกี่ยวข้องกับมดลูกโตได้นะครับ ก็คือเรื่องของมะเร็งครับ มะเร็งที่เกี่ยวข้องกับมดลูกก็จะมีมะเร็งของโพรงมดลูก กับมะเร็งของปากมดลูกนะครับ ซึ่งอยู่ติดกัน มะเร็งเนี่ยอาจจะต้องดูว่ามีเชื้อมะเร็งจริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องเอาชิ้นเนื้อไปตรวจนะครับ ร่วมกับมีอาการร่วมอื่นของมะเร็ง เช่น เบื่ออาหารน้ำหนักลด มีเลือดออกกระปิดกระปอยบริเวณ ช่องคลอด ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับประจำเดือนนะครับ อีกโรคหนึ่งที่พบได้ในเรื่องของมดลูกโตนะครับ ก็คือเยื่อบุโพรงมดลูกไปเจริญผิดที่ในเนื้อมดลูกเลยครับทำให้มดลูกมีขนาดโตขึ้นได้ ซึ่งอาการคนไข้ที่เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เข้าไปในเนื้อมดลูกเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะมีอาการของปวดประจำเดือนมาก ปวดมากขึ้นมากขึ้นทุกเดือน ร่วมกับภาวะมีบุตรยาก แล้วก็เวลาปวดประจำเดือนมากๆเนี่ย ก็จะต้องกินยาหรือว่าฉีดยาก็ไม่หาย อันนี้ให้สงสัยว่าเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เข้าไปในเนื้อมดลูกทำให้มดลูกมันโตขึ้นนะครับ สรุปสาเหตุที่หมอกล่าวมาทั้งหมดเนี่ย ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดมดลูกโตได้ มีได้หลายสาเหตุเลยนะครับ วิธีทางแก้ไขก็ต้องไปแก้ว่าเป็นจากอะไร แล้วก็ไปแก้ในเรื่องของโรคนั้นๆนะครับ ถ้าใครมีคำถามอยากปรึกษาหมอยง ก็กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หมอยงTikTokได้เลยนะครับ ทิ้งคำถามไว้แล้วเดี๋ยวหมอยงจะมาตอบให้ทุกคำถามเลยครับด้วยความห่วงใยทุกคนเสมอครับจากใจหมอยงครับ